มีกึ๋น
มีกิน
มีกลุ่ม
มีของ มีขาย
มีกึ๋น มีกิน มีกลุ่ม มีของ มีขาย เป็นตัวชี้วัดความสำเร็จที่เกิดขึ้นกับกลุ่มเป้าหมาย ในโครงการส่งเสริมโอกาสทางการเรียนรู้และพัฒนาทักษะเยาวชนนอกระบบการศึกษาและแรงงานนอกระบบ ภายใต้กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา หรือกสศ.ที่ได้ช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสและขาดแคลนทุนทรัพย์ ผ่านหน่วยจัดการเรียนรู้ โดยจัดกระบวนการที่มุ่งเน้นการลงมือปฏิบัติ และยกระดับความคิด ให้เกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิต ช่วยพัฒนาทักษะทั้งด้านวิชาการ วิชาชีพ และวิชาชีวิต ให้สามารถประกอบอาชีพตามศักยภาพและความถนัดของตนเอง และอยู่รอดได้ในสถานการณ์ปัจจุบันอย่างสมศักดิ์ศรี จากการขับเคลื่อนโครงการต่อเนื่องกว่า 3 ปี ได้สร้างความเปลี่ยนแปลงทั้งในระดับบุคคล ระดับครอบครัว และระดับกลุ่มหรือเครือข่าย ยกระดับคุณภาพชีวิตกลุ่มเป้าหมาย จำนวน 22,975 คน 311 โครงการ ใน 65 จังหวัด ครอบคลุม 6 ภูมิภาคทั่วประเทศ ทำให้กลุ่มเป้าหมาย สามารถเชื่อมโยงการเรียนรู้ผ่านการคิด ความเข้าอกเข้าใจ และการลงมือปฏิบัติ เปิดใจพร้อมเรียนรู้ ปรับเปลี่ยนวิธีคิด และมองเห็นคุณค่าเป้าหมายในชีวิตของตนเอง
มีกึ๋น
จากแม่เลี้ยงเดี่ยวที่มีลูกเป็นเด็กพิเศษต้องดูแลใกล้ชิดตลอดเวลา และถูกมองด้วยสายตาด้อยค่า นุ้ยอัญชนาสายนิยม ได้เรียนรู้ที่จะมองเห็นคุณค่าของตนเอง หลังเข้าร่วมกับโครงการ กับชมรมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาจังหวัดสมุทรสาคร
หนูรู้สึกว่าเวลาที่ไปกิจกรรมทีอะหนูหิ้วพริกไปฝากอะ มันเป็นความหอมหวานของรสชาติพริกคือรอยยิ้มมีความสุขแล้วสิ่งที่หนูเคยทำแล้วคนอื่นมองว่ามันไร้ค่าแต่พอเรามาอยู่ ในสังคมที่เราสร้างขึ้นมาตรงเนี้ย เรามีครอบครัวที่วันนี้เราจะไปแบ่งปันได้แล้วเราไปต่อยอดให้เขาได้หนูก็รู้สึกว่าหนูอยากทำหนูรู้สึกว่า จากที่เราเคยมองข้ามตัวเอง เราก็รู้สึกว่าเราอยากกลับมา มีคุณค่ามากขึ้น
เช่นเดียวกับเวฟในวัย 19 ปี ที่ได้เรียนรู้ถึงคุณค่าของตนเอง จากการเข้าร่วมโครงการเปลี่ยนนักล่าให้เป็นนักเล่า ซึ่งใช้ศิลปะการละครช่วยกล่อมเกลาจิตใจของเยาวชนในสถานพินิจทำให้พร้อมที่จะก้าวเดินออกไปเผชิญกับสังคมภายนอก และตั้งใจแน่วแน่ว่าจะไม่หวนกลับสู่วังวนของยาเสพติดเหมือนในอดีต
มิกิง
เมื่อหลุดออกจากการศึกษาในระบบเสี่ยงที่จะถูกชักจูงเข้าหายาเสพติด แต่เพราะไว้ใจเพื่อนทำให้มีนตอบรับคำชวน เข้าร่วมกลุ่มต้นกล้าพันธุ์ใหม่ชายแดนใต้ เปิดโอกาสให้ได้เรียนรู้ทักษะอาชีพตามที่ใฝ่ฝัน
อยากเรียนต่อด้านซาลอน ตัดผมผู้หญิงก็ทำสีคิดว่าจะเปิดร้านแต่ต้องมีประสบการณ์ ต้องลงสนามแข่งก่อน
โอกาสไม่ได้มีมาง่ายๆ หากต้องใช้ชีวิตอยู่หลังกำแพงเรือนจำ ทิติจึงไม่รอช้าที่จะเปิดใจยอมรับการเรียนรู้ เข้าร่วมโครงการพัฒนาทักษะอาชีพผู้ต้องขัง ตั้งใจใช้สมาธิฝึกฝน ทำพวงกุญแจขนาดจิ๋วจนชำนาญ กลายเป็นทักษะอาชีพติดตัว ที่จะสามารถสร้างรายได้ในอนาคต
มีกลุ่ม
เมนูอาหารพื้นเมืองของชาวกะเหรี่ยงรวม 13 รายการ ที่กลุ่มของอ้อยรุ่งฤดีสุทธหลวง หรือฟื้นขึ้นมาจากที่กำลังจะสูญหายไป และจะสร้างมูลค่าด้วยการเปิดเป็นร้านอาหารเพื่อสุขภาพต้อนรับนักท่องเที่ยว โดยชักชวนคนในชุมชนสร้างกลุ่มที่เข้มแข็งช่วยกันขับเคลื่อนโครงการ
แต่ละคนก็คือในกลุ่มเนี่ยก็คือจะมีวัตถุดิบในการทำประกอบอาหารเนี่ยที่หลากหลายอะค่ะ อาจจะมีไม่เหมือนกันอาจจะมีเหมือนกันแต่ถ้าวันใดที่อ้อยทำกับข้าวรวมกลุ่มปุ๊บเราก็สามารถไปเรียกหาวัตถุดิบนั้นจากบ้านนั้นได้ค่ะ
กำลังใจจากสมาชิกกลุ่มพัฒนาทักษะการทอผ้าจก ของศูนย์การเรียนรู้การทอผ้าจก บ้านช่างแปลง 8 อำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ นอกจากเปิดพื้นที่และโอกาสในการสร้างทักษะอาชีพแล้ว ยังช่วยเยียวยาสร้างพลังให้พวงแก้วม่วงคำที่เคยท้อแท้หมดหวัง สามารถลุกขึ้นก้าวเดินไปข้างหน้าได้อีกครั้ง
มีของ
การผสมผสานอย่างลงตัวของภูมิปัญญาจากปราชญ์ชุมชน พ่อบุญพามโนมัยกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ ของมหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ช่วยเกษตรกรกลุ่มผู้ปลูกกระเทียมอินทรีย์คำแก้วจังหวัดหนองคาย สามารถลดต้นทุน เพิ่มผลผลิตคุณภาพดี และมีผลผลิตจากการแปรรูปจำหน่ายได้มากขึ้น
ลดต้นทุนในการผลิต 2 เราก็ได้รับความรู้ใหม่ๆ มีแนวความคิดใหม่ๆที่เกิดขึ้นในกลุ่มนะครับ แล้วก็ให้กลุ่มนี้ เกิดความเข้มแข็งผลผลิตก็ดีขึ้นด้วย รายได้จากการขายผลผลิตก็ดีครับ อันนี้เป็นความภูมิใจของผมครับ
เริ่มจากการเลี้ยงผึ้งโพรงที่ต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เป็นมิตรกับธรรมชาติ เพื่อหวังลดใช้สารเคมีทำการเกษตร พงศักดิ์เชื่อมใจ สมาชิกกลุ่มเครือข่ายคนเลี้ยงผึ้งจังหวัดสุราษฎร์ธานี มีอาชีพเสริมจากการเลี้ยงผึ้งและแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ได้หลากหลาย อีกทั้งยกระดับตนเองเป็นวิทยากรส่งต่อความรู้ให้แก่ผู้ที่สนใจ
มีขายเจ้า
ดีไซน์ไม่เก่งขายเองไม่ค่อยได้ แต่กลุ่มผู้สูงวัยแห่งบ้านก้อทุ่ง จังหวัดลำพูน ได้คนรุ่นใหม่เข้ามาช่วยสานต่อ พัฒนาคุณภาพผ้าฝ้ายทอมือ ใส่ดีไซน์ตัดเย็บเป็นชุดทันสมัย ขายทั้งออนไลน์และงานแสดงสินค้า หนุนให้ก้อทุ่งโฮมก้าวไปถึงตลาดต่างประเทศแล้ว
รู้สึกว่าดีใจขนาดเลยล่ะแล้วว่าภูมิใจที่ลูกเขาได้ไป ได้ขายดีมันก็มา จะเรียกสตางค์ปั่นให้อยู่มีหลานได้สอนหลาน หลานทำต่อยายไปทุกวันนี้
ที่ขายเก่งไม่แพ้กัน คือสีสันพันเผ่า แบรนด์ผลิตภัณฑ์เสื้อผ้าที่ผสมผสานงานดีไซน์จากหลายชาติพันธุ์ ผลงานของวัฒนยาสุขสิงคลีและเพื่อนๆ กลุ่มสตรีชาติพันธุ์ต่างๆกว่า 80 คน ที่ร่วมกันสร้างผลิตภัณฑ์เสื้อผ้าร่วมสมัย และมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร กระบวนการทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิด ระหว่างหน่วยจัดการเรียนรู้กับทีมพี่เลี้ยงที่กระจายตัวอยู่ใน 5 ภูมิภาคทั่วประเทศ เป็นการก้าวเดินเคียงคู่ ร่วมสร้างการเรียนรู้ในทุกช่วงวัย และขยายผลส่งต่อโอกาส เพื่อตัดวงจรความยากจน และลดความเหลื่อมล้ำในสังคม กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือกสศ.